สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเสนอแนวคิดเกี่ยวกับทางออกของประเทศไทย โดยทางแรกต้องหยุดการชุมนุมซะก่อนนะครับ ผมมีข้อเสนอแนะบางอย่างมาให้พิจารณา แต่อย่างไรก็ตามประการแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนั้นเนี่ยนะครับ อยากจะพูดถึงว่าการชุมนุมที่ผ่านมานี้ อาจจะไม่ใช่เป็นการชุมนุมที่ ปราศจากอาวุธนะแล้วก็ไม่ได้เป็นไปโดยสงบ ผมเห็นท่าน ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล พูดถึงท่านสุเทพ เกี่ยวกับการชุมนุมแบบนี้นั้นนี่นะครับ ผมดูเหมือนกับเป็นการฟอกขาวให้กับท่านสุเทพ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ประการแรกนะครับ ท่านดร.สมเกียรติอาจจะอ้างท่านคานธีแบบผิดๆไป ลองฟังดูนะครับ
คืนนี้ผมขออนุญาตเน้นเฉพาะ หลักอหิงสา ผสมคำว่าสัตยาเคราะห์พูดควบคู่กันไป เป็นหลักของท่านมหาตมะคานธี พูดเรื่องนี้ก่อน ทั้งๆที่เรื่องอื่นๆของบุคคลที่สำคัญคนอื่นๆ ซึ่งเทียบได้ว่าเป็นครูของมหาตมะคานธี เช่นเฮนรี่ เดวิด ทอโร แห่งสหรัฐอเมริกา 50 กว่าปีก่อนมหาตมะคานธี This is the book that changed my life. หนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคานธี
แต่ในความจริงแล้วเนี่ยครับผมอยากจะเรียนว่า ความรู้ของท่านคานธีนั้นเนี่ยนะครับคงไม่ได้มาจากต่างประเทศนะโดยเฉพาะมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศอังกฤษซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องอหิงสาก็มาจากอหิงสกะหรือองคุลิมานตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะครับพุทธกาลหรือว่าตั้งแต่ศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์มาก่อนหน้านี้ด้วยแล้วนะครับการที่มองในแง่นั้นอาจจะเป็นการมองที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงก็ได้นะครับอหิงสาหรืออหิงสกะก็คือเราไม่เบียดเบียนนะก็คือตั้งแต่ท่านองคุลิมานเลิกเบียดเบียนนั่นเอง เมื่อเร็วๆนี้นะครับผมไปพบ ผู้รู้ท่านหนึ่งที่อินเดียอยู่ที่สถาบันคานธีด้วย ท่านพูดไว้น่าสนใจมากเลยครับลองฟังดูครับ
Hello. Yes. My name is Ramesh Gandhi, and a business which is killing people is a violent business. So this project is to stop violence in business and bring good business in the world. Gandhiji's philosophy of non-violence was originated from the deep philosophy of Indians, that is, live and let live. Indian civilization is more than 5,000 years old, which started at the bank of river Indus. And from there, this philosophy has spread to the entire world. And this is the basic sustainability and growth philosophy of peace and non-violence. Thank you.
ถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่าความคิดของท่านคานธีนั้นเนี่ยมาจากอินเดียหรือใน ซีกโลกตะวันออกของเรา ซึ่งมีแหล่งอารยธรรมมาเนิ่นนานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเรียนรู้มาจาก ประเทศตะวันตกอย่างที่เราเข้าใจกัน อย่างกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับที่ท่านดร.สมเกียรติอ้างถึงเรื่องของการไม่เสียภาษี
แกเป็นคนแรกในโลกที่โลกรู้จักว่าดื้อแพ่งอารยะขัดขืนไม่ยอมจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลอเมริกันที่เอาภาษีประชาชนไปทำสงครามเม็กซิโก Mexican War แกบอกงี้ไม่จ่ายภาษีละ แกก็ไม่จ่ายภาษีไม่จ่ายมาตั้ง4 ปี ภาษีไม่กี่ตังค์นะครับก็เรียกภาษี poll tax ภาษีคนอายุ18นะเหมือนภาษีที่เอาไปบำรุงรัฐนะ จนกระทั่งเพื่อนเป็นผู้เก็บภาษีในเมือง ใกล้ๆทะเลสาบวอร์เดนบอกเฮ้ยจ่ายทีไม่จ่ายกูจับ <laughs> อยู่มาวันหนึ่งไอ้เฮนรี่เดวิดโทโรเนี่ยก็ไปตลาดออกจากบ้านในป่าริมทะเลสาบ เอารองเท้าไปซ่อม ไอ้เจ้าหน้าที่เพื่อนกันอะ จับเลยเข้าคุกคืนเดียวครับ รุ่งขึ้นคุณป้าก็เอาเงินไปจ่ายภาษีแล้ว
การไม่เสียภาษีอย่างนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเป็นที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมตะวันตกนะครับท่านผู้นี้เลยถูกจับ และก็ ติดคุกไป1คืนใช่ไหมครับจนกว่าได้จ่ายภาษีก่อนนะครับการที่จะมาดื้อแพ่งอย่างนี้นั้นจึงเป็นสิ่งที่ทั่วโลกคงไม่ยอมรับ ประการที่2นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าท่าน ดร.สมเกียรติอาจจะอ้างอิง อินเดียแบบผิดๆก็ได้นะครับอย่างเช่นประวัติศาสตร์อินเดียเนี่ยนะครับท่านพูดถึงบทบาทของท่านคานธีไว้อย่างนี้
และตามแบบที่ท่านมหาตมะคานธีแห่งอินเดียเรียกว่าอหิงสา ซึ่งท่านมหาตมะคานธีทำสำเร็จมาแล้วเมื่อขับไล่เจ้าอาณานิคมอังกฤษจนอินเดียได้รับเอกราชเมื่อ67 ปีที่แล้ว
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับชัยชนะของอินเดียต่ออังกฤษนั้นเนี่ย คานธีท่านก็เป็นบทบาทหนึ่งนะครับแต่ประเทศอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับทางผู้รู้อีกท่านหนึ่งที่อินเดียที่ผมพบมาเนี่ยครับท่านก็บอกว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับใหญ่โตขนาดนี้นั้นเนี่ยคงไม่ใช่มีปัจจัยเดียวที่จะเอาชนะอังกฤษได้ ส่วนหนึ่งเราก็ทราบใช่ไหมครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองอังกฤษก็อ่อนแอลง แล้วก็ยังอาจจะไม่ทราบนะครับว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่ากองทัพอังกฤษในอินเดียซึ่งมีทหารเป็นชาวอินเดียเป็นจำนวนมากเนี่ยครับเกิดการแข็งข้อแข็งเมืองกับอังกฤษขึ้นมา จนกระทั่งว่าอังกฤษก็เลยสุดท้ายต้องยอมถอดใจเนื่องจากหลายๆเหตุผลนั่นเองนะครับการอ้างอิงแด่ท่านคานธีจึงอาจไม่สมเหตุสมผลเท่าที่ควรครับ ประเด็นที่3นะครับเกี่ยวกับเรื่องอคติและฉันทาคติของท่านดร.สมเกียรติ ท่านดร.สมเกียรติยังกล่าวว่าท่านสุเทพไม่ได้ข่มขู่
ที่กำนันสุเทพเรียกร้องไปยัง คุณทักษิณเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่การข่มขู่เป็นการเชื้อเชิญครับ
แต่ลองฟังท่านสุเทพดูสิครับ
เขาจะพูดเหมือนที่ผมพูดว่าทักษิณถ้าแน่จริงมาเองเลย มันจะได้รู้แล้วรู้รอดไป ว่าแผ่นดินนี้เป็นของใคร ถ้าคุณมาเองมาบัญชาการเองมากำกับการเองแล้วคุณชนะ เราก็จะได้เป็นขี้ข้าคุณไปทั้งชาติ ถ้าคุณมาเองบัญชาการเองเดินนำหน้าเองแล้วแพ้ประเทศนี้จะได้คืนกลับสู่เจ้าของประเทศที่แท้จริงคือคนไทยทั้งชาติและตระกูลคุณไปเสียที พี่น้องที่เคารพครับ แล้วเราจะรอฟังคำตอบ ทั้งจากทักษิณชินวัตร และขี้ข้าของเขาคือเฉลิมอยู่บำรุงดูว่าใครรับคำท้าเราก่อนกัน เราเตรียมตัวเตรียมใจพรุ่งนี้ 7:30 ใช้ส้นตีนของเราพาตัวเราไปป้องกันทำเนียบรัฐบาลไม่ให้อีนางมารร้ายเข้าไปทำงานในทำเนียบรัฐบาลได้ครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับ
เห็นไหมครับมีลักษณะการข่มขู่ชัดเจนยิ่งกว่านั้นท่านยังมีการท้าชกด้วยนะซึ่งเป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ดร.สมเกียรติยังมองท่านสุเทพประหนึ่งเป็นคานธี
มหาตมะคานธีเช่นเดียวกับกำนันสุเทพต้องเป็นผู้มีประวัติทำงานเสียสละสร้างประโยชน์ให้กับสาธารณะมาก่อน
แต่ในความเป็นจริงนะครับท่านสุเทพไม่เคยมีประวัติในการที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในตลอดชั่วชีวิตที่ผ่านมาเลยนะครับ เหตุการณ์ 14 ตุลาพุทธศักราช 2516 ก็ไม่มีท่านอยู่ 6 ตุลา 2519 ก็ไม่มีท่านอยู่ พฤษภาธมิฬ พุทธศักราช 2535 ท่านก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือแม้แต่การทำรัฐประหารในปี 2549 ท่านก็ไม่เคยออกมาต่อต้าน ดังนั้นการพูดเช่นนี้ของท่านดร.สมเกียรติจึงอาจจะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงครับ จะสังเกตเห็นได้อย่างนะครับหลังจากมีระเบิดลงที่ราชประสงค์ท่านดร.สมเกียรติได้โพสต์ลงไปเลยนะครับว่าเป็นเพราะฝีมือของเสื้อแดง ซึ่งการโพสต์อย่างนี้นั้น 1 ไม่ได้สอดคล้องความเป็นจริงเพราะยังไม่ทราบแน่ชัด 2 เป็นการสร้างกระแสความเกลียดชังซึ่งไม่ควรจะมีในเกิดขึ้น ในที่ชุมนุมเนี่ยครับเราคงจะเห็นเสื้อยืด ที่ใส่เป็นรูปป๊อปคอร์นมีมือปืนยิงเนี่ยนะครับซึ่งแสดงว่าทางฝ่ายผู้ชุมนุมก็ชื่นชมกับมือปืนป๊อปคอร์นอยู่เหมือนกันนะครับการที่จะบอกว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งมายิงนั้นเนี่ยจึงอาจจะไม่เป็นธรรมเท่าที่ควรนะครับ ประการที่4นะครับผมสังเกตเห็นว่าการปราศัยของท่านสุเทพ กระตุ้นให้เกิดความรุนแรงและความเกลียดชังครับ ประการแรกอย่างเช่นการบอกว่าจะบุกเข้าไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ถ้าตนรู้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานปลัดกลาโหมจะนำมวลชนไปปิดล้อมอีกครั้ง และจะบุกเข้าไปในตัวอาคารค้นทุกห้องทันที
ประการที่2ท่านบอกว่าจะปล่อยลูกโป่งเพื่อที่จะให้เฮลิคอปเตอร์ของท่านนายกรัฐมนตรีตก
นี้ว่าถ้านางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปสรสจริง จะนำมวลชนไปปิดล้อมทันทีและเตรียมลูกโป่งเอาไว้ด้วย
ถ้าหลบหนีทางเฮลิคอปเตอร์ก็จะเป่าลูกโป่งและปล่อยลูกโป่งลอยขึ้นฟ้าไป ถ้าเฮลิคอปเตอร์ชนกับลูกโป่งแล้วตก ก็จะว่ามวลชนไม่ได้ เพราะว่าถือว่าไม่ใช่อาวุธรุนแรง
ประการที่3ท่านพูดถึงนปช.ว่าจะมีการชุมนุมระวังจะกินป๊อปคอร์น
คุณสุเทพบอกว่าขอท้าแกนนำนปช.ให้นำมวลชนมาชุมนุมให้มาก จะได้กินป๊อปคอร์น
และเรื่องทั้งหมดจะได้จบโดยเร็ว แล้วก็อยากจะขอให้พ่อค้าป๊อปคอร์นเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าคนเสื้อแดงออกมาชุมนุมเกิดการปะทะกับมวลชนกปปส.และมีพ่อค้าป๊อปคอร์นออกมาช่วยเหลือ อย่ามากล่าวหาว่าเป็นคนของกปปส.เด็ดขาด เพราะว่าที่ผ่านมากปปส.ชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ แต่หากไม่มาตามที่ประกาศไว้ให้กลายเป็นสุนัข
ยิ่งกว่านั้นในการชุมนุมที่ผ่านมาก็มี หรือแม้แต่สถานที่ราชการที่ถูกยึดก็มีทรัพย์สินเสียหายและสูญหาย
ไม่ได้บุกรุกเข้าไปในอาคาร แต่ว่านั่งอยู่รอบๆรั้วอาคาร
สภาพของทรัพย์สินในหน่วยงานราชการที่ได้รับความเสียหาย เป็นหลักฐานที่ตรงข้ามกับคำพูดของนายสุเทพ เทือกสุบรรณ ที่บอกว่าจะชุมนุมอย่างสันติอย่างสิ้นเชิง หลังตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน และเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด หรือ EOD เข้าตรวจสอบภายในสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
รวมทั้งภาพอาวุธสงครามในการชุมนุม รวมทั้งการบุกจับร้อยโทสุนิสาหรือหมวดเจี๊ยบซึ่งถือว่าเป็นการ ละเมิดต่อบุคคลอื่นนะครับ
เรื่องของหมวดเจี๊ยบแจ้งสั้นๆกันแล้วกันเมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวจากเหตุการณ์เมื่อค่ำวันอังคารเนี่ยนะครับที่ระบุว่าถูกกาดกปปส.ควบคุมตัวที่เวทีปทุมวัน โดยเจ้าตัวบอกนะครับว่าไปในบริเวณตรงนั้นเพราะต้องไปพบแพทย์ที่พรเกษมคลินิก
ตรวจเสร็จก็มาด้านหน้าคลินิก แล้วก็มาเจอกับมวลชนที่เป่านกหวีดใส่ มีกาดกปปส.สักประมาณ 20 คนมาล้อมรอบ หมวดเจี๊ยบบอกว่ารู้สึกว่ามีมือมาจิกที่ผม มีการฉุดกระชากบังคับให้ไปที่ที่ทำการของกาด
ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ควรที่จะให้มีการชุมนุม ที่ออกมาในลักษณะรุนแรงเช่นนี้ สุดท้ายนะครับผมจึงมีข้อเสนอแนะ เพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขดังนี้ครับ ข้อแรก การชุมนุมต้องสิ้นสุดลง เพื่อว่าจะได้คืนความสงบเสียก่อนนะครับจะทำผิดกฎหมายต่างๆไม่ได้ส่วนใครทำผิดทำถูกอะไรก็ต้องว่ากันในขั้นศาลเพราะเราไม่มีการนิรโทษกรรมประการต่อมานะครับรัฐบาลกปปส.ฝ่ายค้านและพรรคการเมืองทั้งหลายต้องมาลงสัตยาบันกัน ให้ชัดเจนนะครับว่าหลังจากเรามีการเลือกตั้งแล้วจะมีการปฏิรูปการเมืองกันให้เสร็จสิ้นในเวลา4 เดือน โดยเฉพาะเรื่องเดียวนะครับก็คือจะเลือกตั้งอย่างไรให้ทุกฝ่ายเชื่อถือได้ว่ามีความบริสุทธิ์ยุติธรรม เมื่อปฏิรูปกันเรียบร้อยแล้วนะครับยอมรับกติกากันเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการเลือกตั้งกันใหม่ รัฐบาลนี้ก็จะอยู่แค่4 เดือนหรือ5 เดือนเท่านั้นเองเพื่อที่จะทำให้การปฏิรูปเสร็จสิ้นกันไปและในระหว่างนั้นก็ไม่มีการใช้อำนาจอะไรเกินขอบเขตเพื่อว่าจะได้ไม่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันกับ พรรคการเมืองอื่นเป็นต้น ในแง่ของระยะเวลาเนี่ยครับก็คือว่าเดือนกุมภาพันธ์เราน่าจะหยุดการชุมนุมได้แล้วนะมีนาก็จัดการเลือกตั้ง เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมก็เป็นช่วงที่ปฏิรูปการเมืองกันในเรื่องของการปฏิรูปในเรื่องการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็สิงหาหรือกันยาแล้วก็เลือกตั้ง หลังจากเมื่อได้รัฐบาลใหม่แล้วก็ค่อยปฏิรูปกันต่อเนื่องในประเด็นอื่นกันต่อไปนี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับประเทศชาติของเรานะครับผมจึงขอเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ